สำนักคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็จัดกิจกรรมนะครับให้ความรู้เรื่องการเลือกสมาชิกวุฒิสภานี่แหละเพื่อสร้างความรู้นะครับความเข้าใจแก่สื่อมวลชน และก็ภาคีเครือข่ายสู่ประชาชนนั่นเองครับ โดยแต่ว่าที่ห้องบรรจงแกรนด์บอลรูมโรงแรมบรรจงบุรีนะครับก็ได้จัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการขั้นตอนการเลือกสมาชิกวุฒิสภาแก่สื่อมวลชนและภาคีเครือข่ายโดยมีนายนันทวัฒน์เจริญวันรองผู้ว่าการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในพิธีนะครับพร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีหน่วยงานภาครัฐสื่อมวลชนและก็ภาคีเครือข่ายเนี่ยเข้าร่วมกันครับน้องริบบิ้น
ค่ะซึ่งกิจกรรมรายวันนี้ค่ะโดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเขาก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการประชาสัมพันธ์นะการสร้างความรับรู้ความเข้าใจให้กับสื่อมวลชนและก็ภาคีเครือข่ายค่ะเพื่อที่จะส่งต่อและก็ถ่ายทอดไปสู่ประชาชนในเรื่องของการเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่อำนาจและก็การได้มาซึ่งสวนี่แหละค่ะรวมถึงกระบวนการและก็ขั้นตอนต่างๆในการเลือกสวพ.ศ.
อืม อืม ครับ
2567 นี้เนื่องจากปีนี้ค่ะเขาบอกว่ามีการเลือกตั้งสวที่เป็นการเลือกรูปแบบใหม่นะโดยมีการคัดเลือก3รูปแบบ3ระดับโดยที่เรารู้กันแล้วก็คือระดับอำเภอระดับจังหวัดและก็ระดับประเทศค่ะเป็นการเลือกกันเองจาก20กลุ่มอาชีพโดยการจะได้มาซึ่งสว200คนนี้ค่ะที่มีความรู้ความสามารถอีกทางยังงดการเปิดเผยข้อมูลเหมือนที่พี่บ่าวเกลียงเกริ่นเด็กตอนต้นนะว่ามีข้อมูลผู้สมัครทางรายชื่อแล้วก็จำนวนตอนนี้จนว่าวันนี้วันสุดท้ายซึ่งจะเป็นการเปิดเผยได้นะคะทางนี้ก็เพื่อให้เกิดความเท่าเทียมกันของทุกคนโดยก็จะมีการเปิดรับสมัคร
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ตั้งแต่เรกวันที่20ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้วันสุดท้ายค่ะ
ประชาชนก็ติดตามข้อมูลข่าวสารได้นะครับนะทางแอปพลิเคชัน Smart Vote นะครับและแอปพลิเคชันตาสับปะรดนะครับนะ
อืม
แอปพลิเคชันนะครับ Civic Education นะครับหรือว่าสายด่วน1444ในวันเวลาราชการครับ
สามารถติดตามข้อมูลข่าวสั้นกันได้นะแล้วก็วันนี้วันสุดท้ายเดี๋ยวคอยมาเล่กันว่าบรรยากาศของวันนี้เนี่ยภาพรวมของการสมัครสวปีนี้เป็นพันปรือนะ
ครับ